สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ Channel Rexing กันอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Guardian Tales กันในเขาเรียกว่าตอนพิเศษอีกแล้วนะผมกับ part ของโรงเรียน Canterbury นะครับผม ก็อันนี้จะใช้เป็น stamina ปกติในการเล่นนะฮะ ไม่เหมือนกับOnce Upon a Time in Bollywood นะครับผม ก็ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ไปสุ่มได้มานะฮะ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า น่าจะเก่งแล้วมั้ง แต่มันแค่3ดาวเองนะฮะ ที่ผมมีตอนนี้นะ เพราะผมไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มเลย แค่อัพเวลแล้วก็ใส่ของอัพ skill อะไรนิดหน่อยนะครับผม ที่แห่งนี้คือโรงเรียนแห่งชาติแคนเทอร์เบอรีที่บ่มเพาะบุคคลที่มีความสามารถมากมายเพื่อการศึกษาที่เท่าเทียมแก่หลายชาติพันธุ์เดี๋ยวเกริ่นบอกก่อนเลยแล้วกันนะว่าคลิปของผมนี้จะไม่ได้เน้นมาเก็บของหรืออะไรนะ ไม่ได้มาเน้นแบบหาแบบ secret อะไรตามด่านแบบ ผ่านด่านแบบ 100% 3 ดาวพวกนี้นะ แต่ผมจะมาเน้นพากย์อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็มาเน้นในเรื่องกับการพากย์ไปซะส่วนมากนะฮะ ก็โอเคมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับผม ที่นี่เป็นที่ที่เหล่านักเรียนที่มีต้นกำเนิดแตกต่างกันสร้างความหลากหลายที่เข้ากันได้ดียังไม่มีการแบ่งแยก ได้ยินว่าโรงเรียนแคนเทอร์เบอรีอันแสนสงบสุขที่เหล่านักเรียนทะเลาะกันเหมือนอย่างปกติแห่งนี้ มีนักเรียนใหม่3คนที่เข้ามาทำให้โรงเรียนของเราเปลี่ยนไปโดยอย่างสิ้นเชิง ย้ายเข้ามาในวันนี้ใช่ไหม ว้าว นี่มันโซฮี <laughs> ทำไมข้าจะต้องมาเรียนม.ปลายอีกครั้งนะฮะ ไม่สิ ข้าพอจะรู้ว่าตอนนี้ที่โรงเรียนแห่งชาติแคนเทอร์เบอรีมีพวก invader กำลังโปรยหินที่น่าสงสัยอยู่ แต่ว่าเรื่องนั้นทำไมเราจะต้อง มันเป็นงานที่พวก Guardian จะต้องทำไม่ใช่หรือไงเนี่ย เจ้านั่นเป็น Guardian นี่นะ อาจารย์เฮ้ย ข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าไม่พอใจกับเรื่อง อะไรขนาดนั้น เจ้าถามเพราะไม่รู้จริงๆเหรอ ข้าทั้งสุภาพและอ่อนหวานนะ เป็นพวกเนิร์ดน่ะ เจ้าคงไม่รู้ว่าโรงเรียนม.ปลายน่ะมันโหดร้ายกับพวกเนิร์ดแค่ไหนน่ะ ความทรงจำที่แสนเจ็บปวด <laughs> โอ้โดนบูลลี่ แต่เจ้าก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่จะพูดอะไรถึงที่อื่นได้แล้วนะ และถึงคนอื่นนะฮะ เป็นโรงเรียนแท้ๆแต่ดันมีปัญหาการที่เป็นสถานที่เรียนรู้อย่างนั้นเหรอเนี่ย เจ้าไม่เคยเอาแต่ล้อเวลาท่านอาจารย์ทำอะไรผิดพลาดบ้างเหรอ ข้าบอกแล้วไงว่าดวงดีแต่อาจจะก็อาจจะทำให้พวกนั้นร้องไห้ได้เลยนะ บูลลี่อาจารย์นะ <laughs> ก็เข้าใจแล้วล่ะ หวังว่าคงจะมีความสามัญสำนึกขึ้นมา อะไรวะเนี่ย ผมน่าจะอ่านผิดเลยเวรเอ้ย เข้าใจละข้าเข้าใจละไหนๆก็ มาทำรีบทำให้มันจบกันเถอะ เป้าหมายของเราก็คือสำรวจคริสตัล invader ที่หลั่งไหลเข้ามาในโรงเรียน พวกเจ้าพร้อมแล้วใช่ไหม พวกเราพร้อมใช่ไหม เจ้าเพื่อนทื่มขวางโลก เยี่ยมไปเลย ก็น่าจะมีอะไรนะ ชื่ออะไรนะ มาเรียนกับโซฮีอีกคนนี้เป็นใครอีกคนก็น่าจะเป็นเรานะฮะอัศวิน What the hell ฉันมา เข้าโรงเรียนโอ้โห เดินเป็นแก๊งเลยเดินอย่างกับสุสุรัน สวัสดีครับ ไม่รอข้าเลยเหรอทำเกินไปแล้ว ใครไม่รอเธอ ใครกัน นี่อะไรกันเนี่ยเก็บจิ๊กซอว์นะฮะ เก็บสักหน่อย คุยไม่ได้ด้วย เจ้าเองก็ทำความสะอาดบ้างเลยเฮ้ยแม่งเอ้ยนอนอู้ ตรงนี้เข้าไม่ได้มันมีหินบ้าอะไรอยู่ในโรงเรียนเนี่ย บ้าบอจริงๆจ้ะ ตรงนี้เข้าได้นะฮะเออจะ เล่นไล่จับกันนะฮะโอ้ใครกับใครวะเนี่ย นี่มันพูดไฟเนี่ยไม่ใช่ซอมบี้ไฟเนี่ยที่เราเจอใน เวอร์หนึ่งอะ อาจารย์หรือว่าประธานใครสักคนฮัลโหล ฝีมือวาดรูปของข้าเป็นไงบ้างล่ะ เยี่ยมครับ โอเคนะฮะก็ สู้มันสู้มันเลย มีการมารุมมาตุ้มมันเกิดขึ้นสินะ ตรงนั้นก็มีหินอีกแล้วนะฮะไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปตรงที่จุด ที่มันบอกให้เราไปดีกว่านะฮะ ได้เบ้คนใหม่ละ ตั้งแต่วันนี้ไปจะมาเป็นเบ้ของข้าซะ
つまんないですね。
What the hell
間違いなさい。
โอ้ยใครเป็นใครวะเนี่ย
何？もう終わり。
หน้าหนี popular 100% เลขบนหัวเจ้านั้นมันคืออะไรกันนะ ฉันก็ไม่รู้ ค่าความนิยมเหรอ คงจะใช่นะ ความนิยมของข้าเอ้ยเกินความนิยมของข้ามานะ เฮ้ย กฎของโรงเรียนแห่งชาติแคนเทอร์เบอรีข้อที่103ผู้แพ้จะต้องเสียสละค่าความนิยม โอ้ shit ชาวโรเชนโดอย่างนั้นเหรอ ว้าวจินนี่มาข้าเคยเห็นแต่ในทีวีนะเนี่ย เมื่อวานนี้ดูรายการของจินนี่หรือเปล่าข้าซื้อดาวลูกกวาดไปตั้ง50ดวงแน่ แอนเดอร์สันที่จะมัดเล่เลยอะ ใครจินนี่แอนเดอร์สัน จินนี่ก็เป็นแฟนตัวยงของเจ้าเลยนะ คือว่าเจ้าช่วยถ่ายรูปกับข้าสักรูปได้ไหม ตอนนี้ข้าไม่ดังแล้วเหรอ เจ้าพวกคะแนน30ยังกล้ามาคุยกับข้าเลย นี่หัดทำอะไรเจียมตัวซะบ้างนะ ว้าว นักเรียนแห่งชาติแคนเทอร์เบอรีจงฟังให้ดี หากใครไม่ปฏิบัติตามกฎเหล็กของประธานมารีน่าแล้วก็ กัปตันเคนโดไคคนนี้จะไม่ What the hell ว้าวคนบ้าอะไรมีออร่าออกตัวด้วยวะเนี่ย ฮอ มารีนา rank number one นะครับผม class president ประธานนักเรียน ใช่ป่าวะ ว้าว ขนาดนั้นเชียวล่ะ อยากเห็นมารีนาต่อสู้จัง ไปหาเรื่องเขาสิ <laughs> หมายความว่ายังไงกัน ขออภัยครับ แต่มีใครบางคนพยายามจะฝ่าฝืนกฎของโรงเรียนเราไม่ใช่โรงเรียนของเราเฉยๆนะ ฝากด้วยแล้วกัน ถ้ามีอะไรจะถาม กฎของโรงเรียนแห่งชาติแคนเทอร์เบอรีมีข้อที่ 420 มีแค่ประธานชมรมหรือตำแหน่งที่สูงกว่านี้เท่านั้นที่จะสามารถพูดกับประธานนักเรียนได้ มาว่าเรื่องจะฝ่าฝืนกฎเลยนะกล้าหาได้เบาเลยเนี่ย ฮะ นี่เขาเรียกว่ากฎละหลวมกันละอะโธ่เอ้ยปะโทปะโทปะโท <laughs> ไม่คิดว่าจะเหยียบเสื้อตัวเองบ้างเลยครับ เสื้อคลุมแม่ง เฮ้ย ป่าเถื่อนจริง โอเคนะฮะ เจอขาใหญ่ไปเป็นไง ยิ่งกว่าขาหมูเยอรมันก็นี่แหละ <laughs> คนละขาไป เต้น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 แหมเพลงนี่ค่อนข้างจะ feel good เฮ้ย นั่นมันหลับหรือตายวะเนี่ย ที่รักแค่คิดถึงเจ้าจนเรียนไม่รู้เรื่องเลยสักวิชา ใครกัน ใครคือที่รักของเธอไปข้างล่างได้ไหม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย The fuck ใครมาเต้นอะไรแถวนี้ เฮ้ย 1 2 1มาทำอะไรในห้องนี้ล่ะ ของที่อาจารย์ให้มามันหายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยช่วงนี้กำลังทำนิยมกายบำบัดเท่านั้นเจ้าลองดูได้ไหม นิยมกายบำบัดสินะ ข้ามีอะไรต้องคิดแบบเงียบๆน่ะ คือนายบังของของฉันอยู่น่ะเจ้าบ้าเอ๋ย เสียงเครงจริงๆไปดีกว่า ทางเข้าโรงเก็บของอย่าเข้าไปอ่ะเข้าไปแล้วล่ะครับไม่ทันแล้วล่ะ เป้ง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  ผู้ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้า นี่คือเจ้ายกมือไม่ตรงคืออะไรกันเนี่ย ใครวิ่งทางเดินแบบนี้กันฮะ Lightning Counter วิ่งไม่ได้นี่มัน ใครวิ่งบนทางเท้ากันฮะ อุ้ยตัวนั้นไม่ของ โดนเป็นไงโดนดุไปดิ เดี๋ยวก็หกล้มหรอก <laughs> ไม่ได้จะปล่อยท่าเลย ลบระดับความนิยมของเธอซะ จงปกป้องสิทธิของพวกระดับความนิยมต่ำประธานนักเรียนมาริน่าออกไป จะพูดน่าสมเพชเราอีกแล้วสินะ ขอให้แกได้ระดับความนิยม0คะแนนตลอดไปไอ้ขยะเปียกเอ้ย อย่ามาขวางนะไปไกลเลย อือไม่อะไรกับการขว้างหินนักหนาวะเกมนี้ เดี๋ยวใจเย็นนะครับโอเค ทางยาวเลยของเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เจ้าคือ เด็กใหม่นี่นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนแคนเทอร์เบอรีนะ ถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ที่นี่ก็เป็นโรงเรียนที่ดีมากเลยล่ะ ถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างก็เถอะนะ หมายเลขอยู่บนหาเจ้าคืออะไรอันนี้รู้แล้วนะผู้หญิงที่สว่างหลังนั่นคือใคร ยินดีที่ได้พบเจ้าคือข้าชื่อโรเทีย เป็นประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนักเรียนน่ะ ถึงสมาชิกจะมีแค่ข้าคนเดียวก็ตามทีนะ โอเคนะฮะ โอเคเราไล่ถามทีละข้อเลยระดับความนิยมน่ะ ที่นี่ระดับความนิยมก็คือสัญลักษณ์ของอำนาจ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีความนิยมก็จะต้องทนรับการกดขี่ข่มเหงของระบบที่น่าสังเวชนี่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะ แล้วผู้หญิงที่มีแสงสว่างที่อยู่ข้างหลังนั่นคือใครกันก๊อตมั้ง <laughs> ผู้หญิงผู้กุมอำนาจของโรงเรียนนี้โดยสมบูรณ์ประธานนักเรียนมาเรียนน่ายังไงล่ะ ผู้หญิงที่โหดร้ายที่ยึดความนิยมของโรงเรียนไปเป็นของตัวเองคนเดียวและกดขี่คนธรรมดาให้อยู่ในกำมือ โอเคนะและ สุดท้ายนะเกี่ยวกับ Invader เอ้ยจ้า ทิ้งมันไปดูดีเลยนะ อุ้ย คริสตัลกรีนคริสตัล ส่งมาให้ข้าวันนี้ข้าไม่ได้เข้าใกล้มันตั้ง3 ชั่วโมงเลยนะ แต่เฮล เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย โอ้ย นักเรียนใหม่เจ้าไม่ได้มาจากไหนกันเนี่ย คุยกันตรงนี้คงจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ข้าจะไปรอเจ้าที่ระเบียงเดิน ทางเดินหน้าตึกทางเชื่อมก็แล้วกัน ขนาดนั้นเลยสินะโอเคนะครับผม ไม่ได้จะปล่อยท่าเลยกดปล่อยท่าตรงไหนวะกดวิ่งเฉยๆข้าบอกให้ตอบอะไรสักอย่างไงบูลลี่เลยอะ พอเธอก็ร้อง ข้าก็อยากจะช่วยอยู่นะแต่คราวนี้ข้าตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตในโรงเรียนเงียบๆนะ ช่วยไม่ได้เหรอ เอ๊ะ มันไส้ ที่รักนี่คุกกี้ที่ข้าทำมันมาจากใจเลยอุ้ยขอบใจจริงเหรอน่าเสียดายจังข้ากินไม่ลงหรอกรีบกินสิอะไรวะอะไรกินไม่ลงอะไรก็น่าจะอันพิษอันนี้ คุกกี้สวยเหมือนเธอเลยนะเนี่ยแค่เห็นก็อิ่มแล้วล่ะ <laughs> ไหนลองกินสิ อุ้ยมันช่างโอ้ อร่อย เฮ้ยนี่ข้าพูดอะไรออกไปเนี่ยขอโทษ ไม่อร่อยสินะ นี่ข้าโรยผงซื่อสัตย์ลงไปเยอะเกินไปหรือเปล่านะใช่แล้วล่ะ ข้าชอบฟังโกหกทำให้รู้สึกดีขึ้นนะคุกกี้ซื่อสัตย์ เยี่ยม ความจริงก็คือความเจ็บปวดเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้รักกันไปเถอะอีกเดี๋ยวก็เลิกกันน่าสนุกจังไอ้เวรเอ้ย <laughs> สุดยอดคนจริงๆเลยโอเค ว้าวจิ๊กซอว์นะฮะ มันเดินยากเหลือเกินเกมนี้ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอะ ชมรมวิทยาศาสตร์เหรอเยี่ยมไปเลย น่ารักดีนะพวกวิทยาศาสตร์ที่มันตัวจ้อยสร้างขึ้นมาน่ะ เราสมัครสตาฟมีห้องทดลองอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย นี่คือชมรมวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์ก๊อกแก๊ก <laughs> ไปเรื่อยน่ะ ประดิษฐ์หุ่นยนต์ในต้นฉบับของตัวเองในแบบฉบับของตัวเองเราสมัครสตาฟมีห้องทดลองอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย เยี่ยมไปเลยเอ้ยทำไมมันเจอบ่อยเฮลแสดงว่ามันต้องมีเรื่องใช่ไหม เมื่อวานได้ดูรายการของจินนี่มา ต้องดูแน่นอนสิเมื่อวานมันสุดยอดไปเลย อะไรขนาดนั้นนะ ดังเหลือเกินเอ้ย
つまんないですね。
สมาร์ทไนเดสนะ
食らいなさい。
โอเค
真の男とは負けを知らない
อะไรกันเนี่ย เพลงของเซซิลนี่มันดีมากเลยนะทำให้ข้าดีใจที่ได้ฟังเสมอ มันจะมีสักที่ไหมที่เราไม่เจอเธอน่ะ ไอ้เงี้ยเยอะจริงๆ ฮันแน่ทุกคนขอบคุณที่มาดูการแสดงของข้าในวันนี้นะโดดลงได้ไหมไม่ได้เอ้ยได้เนี่ย ป๊าบเขาให้ โอเคครับ เรียนนี่มันกว้างเหลือเกิน ยายโพนี่เทลตรงนั้นน่ะถ้าถอดแว่นออกแล้วลดน้ำหนักอีกสักหน่อยก็คงจะสวยขึ้นนะ ขอบใจเจ้าก็เป็นมนุษย์ที่สะอาดสะอ้านดีนะแต่เจ้าก็แค่จะต้องทำความสะอาดบ่อยๆหน่อยนะโดยเฉพาะปากสกปรกสกปรกนั่นน่ะ ฮะนี่เจ้า มัวแต่ติดอ่างอยู่เลยพูดไม่ได้หรือยังไงกันการทำอะไรพร้อมๆกันสำหรับเจ้าคงจะเป็นเรื่องยากเกินไปสินะ เฮ้ยเจ้า พูดแค่นี้เจ้าก็ควรจะรู้ตัวได้แล้วสินะหูปากเป็นเม็ดของเจ้าซะไอ้เสงเครง เฮ้ย กล้าประจันหน้ากับข้าแบบนี้ใจแงกัดฟันแล้วนะกัดฟันแล้วนะ จะพูดได้ดีมาก เท่สุดไปเลยสอนวิธีสู้ไปเลยข้าทีสิ โอ้เจ้าบอลที่นี่เป็นวันแรกจริงก็เหรอซื้อแว่นมาจากไหนน่ะ อะไรกันเนี่ยให้พวกนี้ เพื่อนช่วยเราไปทีเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ Popular สินะโซฮีไปละ <laughs> ทิ้งแบบทิ้งเลยเนี่ยเฮ้ยองค์หญิง หืม โอมามินจี้ ข้าตามเจ้ามาสักพักแล้วล่ะ ทำไมทางโรงเรียนนี้มันถึงซับซ้อนแบบนี้เนี่ย เจ้าออกมาโดยที่ไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ข้าก็ห่อข้าวมาให้เนี่ยเนี่ย hot sauce นะฮะถ้าหิวไม่มีแรงก็ทำอะไรไม่ได้สิต้องกินข้าวสิข้าเดินวนอยู่แถวนี้แล้วก็เจอนี่เข้าเนี่ยคงจะช่วยอะไรคงจะทำให้อะไรดีขึ้นนะ ข้าจะเดินดูโรงเรียนสักหน่อยแล้วก็ ไปกันมั้ง เวเนอะอ่านไม่ทันอีกแม่งเอ้ยอ่านช้าแล้วก็เลยตรงนี้ไปได้ เฮ้ย ย้ายโรงเรียนมาใหม่ก็เลยยังไม่มีเพื่อนสักคนเลยชุดนักเรียนก็ยังไม่ได้เหมือนกันรู้สึกเหมือนเป็นเป้าสายตาอยู่คนเดียวเลย เจ้าเป็นนักเรียนใหม่เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยมาเป็นเพื่อนข้าทีได้ไหม เอาสิดีเลยดีสุดข้าก็มีเพื่อนของเขาสักที เด็กใหม่ผู้หวาเวว้าเว ตรงนี้มันอุ๊ยมีชั้นล่างนะฮะ อ๋อตรงนี้ที่มันเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอโอเค ลองลงไปนะฮะสำรวจสักหน่อย ด่านช่างกว้างใหญ่เหลือเกินอู้ไวฟู <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับมิมี่จังเหรอ อะไรคือมิมี่จังวะเราสมัครสมาชิกชมรมศึกษาไอดอลอันนี้มันชมรม ระเบียงทางเดินชั้น2นะฮะอันนี้อะไรเนี่ย เราจะสอนทั้งเกม Hacking Coding มาชมรมคอมพิวเตอร์สิ มันไม่ดีนะ <laughs> Hello World เยี่ยมไปเลยอันนี้ล่ะเคนโดอ่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็เป็น master แห่งดาบเลยทั้งนั้นมาชมรมเคนโดสิ เฮ้ยทางนั้นน่ะไม่สนใจก็ชมรมเคนโดหรือไง อันนี้อะไร maid cafe หรือไงผู้สนใจเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณก็มาที่ชมรมเรื่องลี้ลับได้ What the fuck ยินดีต้อนรับสู่ชมรมเรื่องลี้ลับอะนะ เยี่ยมไปเลยฉันจะไปแล้วล่ะ เฮ้ยนี่ชั้นอะไรเนี่ย โซฮี ว้าว อ๋อไม่ใช่เหรอนึกว่าโซฮี โซฮีอยู่ข้างล่างนะลืมไป ข้าชอบเธออยู่นะแต่ข้ากลับแกล้งเธอตลอดเลย ให้คุกกี้ซื่อสัตย์ไป อะไรเนี่ยคุกกี้อะไรเหรอให้ข้าเหรอ ลองไปให้เธอกินสิงั้นลองกินหน่อยกันแล้วกันอ้าวกินเองซะงั้นเอ้ยจื้อ ไปพูดกับเขาเลยโอ้ไม่อร่อยเลยจริงๆฮะ ดีละข้าอาจจะพูดแบบซื่อสัตย์ได้มากขึ้นนะ นี่สาวน้อยโอเกอร์ อะไรมีอะไรอย่างนั้นเหรอ ที่จริงแล้วข้าแกล้งเจ้าเพราะว่าข้าชอบเจ้าเนี่ยหัวใจอันแสนเขินอายที่ถูกซ่อนไว้ในข้าข้าจะมอบให้เจ้าทั้งหมดเลย อย่าคายเสียงจริงเลย แต่ก็ยังไงรอยยิ้มของเจ้าก็ทำให้คนเย็นชาอย่างข้ามีชีวิตชีวาเลยนะถูกใจข้าซะจริงๆอ่ะ ดีมากข้าทำสำเร็จแล้ว ผู้ที่มีความกล้าจะได้กับสาวงามขอบใจในคุกกี้นะ ยิ้มไปเลยนะขอให้สมหวังเฮ้ยโอ้โห กระจอกเนอะ แล้วเราเอาไฟนี้ไปทำอะไรล่ะครับ เฮ้ยเคลื่องมันไปได้ด้วย ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะฮะแต่เอาโยนไปไว้ก่อน <laughs> โอเค ไม่ใช่สิผิดทาง เราต้อง โหอ้อมไกลเลยแต่ตรงนี้ไปได้มา มันมีเหมือนช่องอยู่ตรงนั้นอยู่อะ นี่ไง ใครมาเป็นอะไรตรงนี้เนี่ย ว้าวอ้าวไปไม่ได้เชี่ยเอ้ยมันมาตรงนี้ตั้งหากล่ะ บึ้ม บาลาฮึมมันมีอีกไม่ใช่เหรอ มันจะมีเห็นอีกไม่ใช่เหรอ ไม่ดูนะฮะโอเค โหไกลเลยครับรอบนี้ ตายสิรอฉันนานไหม มาแล้วสินะ สิ่งที่เจ้านำออกมาให้ข้าดูเมื่อสักครู่พวกเราที่นี่เรียกมันว่าคริสตัลถ้าถูกแสงนั้นเข้าความสามารถด้านร่างกายและจิตใจจะพัฒนาขึ้นในช่วงหนึ่งแต่ขณะเดียวกันก็แลกมาด้วยความต้องการที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เมื่อกี้เจ้าก็เห็นแล้วใช่ไหมเด็กๆที่เดินเตร็ดเตร่ตามหาคริสตัลพวกนั้นน่ะ นั่นคืออาการลงแดงของอาการขาดคริสตัล มีนักเรียนเกินกว่าครึ่งของโรงเรียนที่นี่เสพคริสตัลอยู่ ฉันจะขายมันเองเอาไม่ใช่ถามว่าคริสตัลมาจากไหนน่ะล่ะ เรื่องนั้นน่ะไม่มีใครรู้หรอก พวกชนชั้นคนธรรมดาอย่างเราถูกบังคับให้อาบแสงคริสตัลโดยไม่เต็มใจแต่พวกคนชั้นสูงกลับยังวุ่นวายอยู่กับการดูแลความนิยมของตัวเอง เด็กใหม่เจ้าสนใจจะแก้ปัญหานี้ไหม เจ้าช่างเป็นคนดีจริงๆถ้าเป็นเจ้าแล้วก็น่าจะแก้ปัญหาต่างๆในโรงเรียนนี้ได้ อะไรวะเนี่ยถึงมันจะเป็นข่าวลือที่ไม่มีมูลแต่มีคนบอกว่าคนที่ทำให้พลังคริสตัลไหลเวียนอยู่ในร่างกายโรงเรียนไม่ใช่คนที่ไหนแต่เป็นพวกสภานักเรียนนั่นเองแหละ นั่นถือเป็นสินบนที่ทำให้พวกเขายังคงรักษาความนิยมเอาไว้ได้ จะไปพบประธานนักเรียนเจ้าเสียสติไปแล้วหรือไงเด็กใหม่ ใช่ฉันเสียสติแล้วประธานนักเรียนน่ะ มีสี่จตุรเทพคอยปกป้องอยู่นะ ฉันจะต้องโค่นแต่ละคนสินะได้เลยถ้าจะพบประธานนักเรียนแล้วก็จะต้องล้มพวกเขาให้ได้ มากาเซโร่ ก่อนอื่นลองไปชมรมเคนโดก่อนเถอะ เจ้าอาจจะพบทางออกถ้าเจ้าล้มใครประธานชมรมเคนโดได้ โอ้โห โรเทียตัวเหม็นงี่เง่า เฮ้ยนั่นแหละยังไงก็ไปที่ชมรมเคนโดก่อนเถอะ ข้าเองก็จะช่วยเจ้าเต็มที่เลย อันนี้เรามีกี่ชิ้นวะเนี่ยน่าจะมี2ชิ้นแล้วมั้ง น่าจะได้ costume นะฮะแต่อีกชิ้นเราไม่มีอ่ะ ไม่เจอ ไปน่าจะจบด่านนะฮะ ก็ โอเคเดี๋ยวว่ามาเปิด map เปิดปู story อะไรกันไปนะฮะ ว้าวก็ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะก็ยังไงถ้าใครที่เข้ามาดูและชอบกันก็ฝากกด Subscribe อะไรกันด้วยแล้วกันนะครับผมหรือว่าใครอยากต้องการจะมาดู stream สดหรือว่ารายการสดๆเข้ามาร่วมพูดคุยกันสดๆได้ที่ stream สดของเรานะฮะเราจะมา stream ทางช่อง YouTube ช่องนี้ทุกวันนะครับผมเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะเกมที่เล่นส่วนมากก็เป็นเกมโทรศัพท์นะครับผมก็นี่ก็เข้ามาร่วมพูดคุยหรือว่ามาเล่นเกมด้วยกันได้นะผมก็โอเคประมาณนี้ครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็ เดี๋ยวเจอใหม่ตอนหน้านะผมสำหรับ Guardian Tales กับ เขาเรียกว่าอะไร Side Story หรือเปล่าน่าจะใช่นะเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับผมก็นั่นแหละไว้เจอใหม่ตอนต่อไปนะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปแล้วผมบ๊ายบาย See ya.